หากเราไม่ได้รับความเป็นธรรมจากบริษัทประกัน เราสามารถร้องเรียนคปภ.ได้นะคะ ในกรณีที่บริษัทประกันไม่ได้ให้การชดเชยตามเงื่อนไขที่ได้มีการระบุไว้ในกรมธรรม์ เช่น ได้รับการประเมินการซ่อมไม่ถูกต้อง ไม่เป็นธรรม หรือได้รับการประเมินความเสียหายที่บริษัทประกันภัยน้อยกว่า หรือไม่ครอบคลุมกับความเสียหายที่เกิดขึ้นจริง ซึ่งอาจทำให้เจ้าของรถที่ทำประกันไว้ไม่ได้รับความเป็นธรรม หรือจะต้องจ่ายค่าส่วนต่างที่เกิดขึ้นโดยไม่จำเป็น หรือจะเป็นในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุที่ไม่ได้ผิดเงื่อนไขที่บริษัทรับประกัน แต่บริษัทอาจมีการพิจารณาว่าเป็นอุบัติเหตุที่ไม่เข้าเงื่อนไขของความคุ้มครองอย่างนี้เป็นต้น ก็สามารถทำการร้องเรียนกับสำนักงานคปภ.เพื่อให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงได้นะคะ แต่ก่อนที่จะร้องเรียนเราจะต้องทำความเข้าใจเงื่อนไขของกรมธรรม์ให้ถ่องแท้เสียก่อนนะคะ ซื้อประกันต้องให้มืออาชีพดูแล ครูพี่เอ๋ปริษาทีมดอกเตอร์อาจารย์แดงค่ะ